ครับสวัสดีครับนักเรียนครับ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับ ก็เทอมนี้นะครับก็ได้เรียนกับคุณครูเนาะ คุณครูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับคุณครูชื่อคุณครูธงชัย คำป้องนะครับ น่าจะเป็น ครั้งแรกนะครับที่เราได้เจอกันนะครับ สำหรับในรายวิชานี้จะเป็นรายวิชาสุขศึกษานะครับ ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับ ซึ่งเทอมนี้เราเรียนครูทั้งเทอมเลยนะครับ ก็จะเป็นรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็น หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ เรื่อง การวางแผนดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวของเรา นะครับ หลังจากที่ เราได้เรียนหน่วยนี้นี้ไปปุ๊บนะครับ เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือสามารถวางแผนดูแลสุขภาพตามภาวะการเจริญเติบโต และพัฒนาการของตนเองนะครับ รวมไปถึงบุคคลในครอบครัวของพวกเราด้วยนะครับนะคือสามารถวางแผนได้นะครับอันนี้คือ เป็นตัวชี้วัดนะครับ อ่าต่อไปนะครับ การวางแผนดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวนะครับมันหมายถึงอะไรนะครับต้องเรียนดูตามเลยนะครับหมายถึง การกำหนดรูปแบบในการดูแลสุขภาพ ตามที่เราต้องการ รวมถึงวัตถุประสงค์ วิธีดำเนินการ และแนวทางในการปฏิบัติเพื่อให้พวกเราหรือรวมรวมถึง ผู้ปกครองคนในครอบครัวของเราครับมีสุขมีสุขภาพกายที่ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการ กินอาหาร ต่างๆนะครับคือมันเกี่ยวข้องหมดเลยครับสำหรับการวางแผน ดูแลสุขภาพของพวกเรา นะครับ อ่านั่นแหละครับคราวนี้ ครูมีวงจรมาให้นะครับก็คือการวางแผนสุขภาพตามหลักวงจรเดมมิงนะครับตามหลักวงจรเดมมิงนะครับสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ ก็จะเป็น Plan Do Check และ Action นะครับก็คือมีเป็นเป็นวงจรนะครับ คำว่า Plan คืออะไรคือการวางแผน นะครับวางแผนวางแผนอะไรบ้างคือหนึ่งเขาบอกว่าให้สำรวจรูปแบบและวิถีการดำเนินชีวิตของตนเองนะครับว่าภายในหนึ่งวันนั้นเราทำอะไรบ้างนะครับ ทำงานตรงไหนกินอะไรบ้าง ออกกำลังกายอย่างไรนะครับอันนี้คือให้เราสำรวจก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์ และวางแผนดูแลสุขภาพของเราให้เหมาะสม นะครับให้เหมาะสมกับตนเอง ครูบอกก่อนนะครับว่า วิธีการวางแผนสุขภาพของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน นะครับเพราะบางคนทำงานไม่เหมือนกัน รับประทานอาหารไม่เหมือนกันนะครับ อันที่สองนะครับเป็นดูนะครับ ก็คือให้ลงมือปฏิบัติตามแผนที่เราวางไว้ นะครับ เราวางแผนแผนว่ายังไงเราก็ลงมือตามนั้นเลยนะครับอย่างเช่น ตื่นเช้ามาเราตื่นกี่โมงนะครับ มีออกกำลังกายตอนเช้าไหมนะครับหลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จปุ๊บนะครับ รับประทานอาหารตอนไหน รวมไปถึงอาหารนะครับที่ที่เราได้วางแผนไว้ว่ามื้อเนี้ยนะครับ มื้อเช้า เราจะต้องกินอะไรบ้างให้มันครบห้าหมู่ นะครับ ให้ครบห้าหมู่ นะครับ หลังจากที่เราลงมือปฏิบัติเสร็จ นะครับ ต่อไป เราต้องมาเช็คดูว่าหลังจากที่เราทำละนะครับให้เราประเมินผลเป็นระยะระยะ นะครับให้เราประเมินผลไว้นะครับ การประเมินผลนะครับคือตามที่เราวางแผนเลยนะครับว่าแผนที่เราวางไว้อย่างเงี้ยนะครับ เราเราต้องมาประเมินผล ให้ได้นะครับแต่สำหรับวิธีการประเมินผลของแต่ละคนครูบอกก่อนว่ามันก็ไม่เหมือนกันอีกอยู่ที่พวกเราว่าจะ คิดวิธีการประเมินผลอย่างไรนะครับบางคนอาจจะเช็คดูดูการน้ำหนัก เช็คดูการออกแรงต่างๆเช็คดูการจากการออกกำลังกายนะครับ หลังจากที่เราเช็คเสร็จปุ๊บนะครับ action คือตัว A นะครับก็คือหากไม่สามารถปฏิบัติตามเป้าหมาย ที่เราต้องการที่เราวางแผนไว้ เราก็ต้องกลับไปทบทวนและวิเคราะห์ใหม่นะครับก็คือย้อนไปกับตัว P เหมือนเดิมคือการวางแผน นะครับต้องย้อนกลับไป นะครับ พอทบทวนเสร็จปุ๊บนะครับก็มาลงมือปฏิบัติแล้วก็ประเมินผลเหมือนเดิมทำจนมันจะเป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับอันนี้คือสำหรับการวางแผนสุขภาพ ของวงจรเดมมิ่งนะครับ พวกเราลองไปฝึกลองไปทำดูนะครับ ถ้าผู้ปกครองคนไหนนะครับ ยังไม่เข้าใจเราสามารถที่จะ เป็นวางแผนหรือว่าปฏิบัติให้ผู้ปกครอง ได้นะครับรวมถึงปู่ย่าตายายได้หมดเลยนะครับสำหรับวงจรเดมมิ่งตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการวางแผนดูแลสุขภาพของตนเอง และบุคคลในครอบครัวของเรานะครับ สำหรับการวางแผนดูแลสุขภาพต้องคำนึงถึงความเหมาะสม ทั้งทางเพศ และวัยของเป้าหมายในทุกๆด้าน นะครับก็คือ เรื่องโภชนาการการรับประทานอาหาร นะครับ รับประทานอาหารหลักให้ครบห้าหมู่ ทั้งสามมื้อเลยมื้อเช้ามื้อกลางวันและมื้อเย็นนะครับ เวลาในการรับประทานอาหารช่วงเวลาไหนที่เหมาะสมนะครับ อย่าลืมว่าอาหารมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญนะครับ ส่วนมื้อกลางวันก็สำคัญส่วนมื้อเย็นนะครับคุณครูแนะนำว่าให้เป็นอาหารที่ย่อยง่ายนะครับเนาะ ต่อไปการพักผ่อนนะครับ การพักผ่อนคุณครูบอกเลยว่าการพักผ่อนที่ดีที่สุดคือการนอนหลับนะครับเพื่อที่ ขณะที่เรานอนหลับนะครับระบบในร่างกายของพวกเรามีทั้งมีทั้งหมดสิบระบบ นะครับซึ่งพวกเราผ่านมาตอนม สี่ละ ก็จะ เริ่ม หยุดทำงานนะครับแต่ก็มีบางระบบอาจจะยังทำงานอยู่นะครับ ต่อไป การออกกำลังกายนะครับนั่นเองครับ แค่ขยับก็คือการออกกำลังกายนะครับฉะนั้น คุณครูมีหลักให้อย่างนี้คือให้พวกเราออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้งครั้งละสามสิบนาที จำไว้นะครับสัปดาห์ละสามครั้งครั้งละสามสิบนาที แต่ใครจะมากกว่านี้ก็ได้ยิ่งดี ออกกำลังกายทุกวันได้ยิ่งดี นะครับ การออกกำลังกายเราก็ต้องเช็คดูว่า สรีระของพวกเราอย่างเช่นคนคนอ้วนคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะ จะไปออกกำลังกายโดยการเตะฟุตบอลอะไรมันก็จะลำบากหน่อยนะครับแล้วก็ออกกำลังกายโดยการเดิน การจ็อกกิ้งนะครับ ว่ายน้ำได้นะครับนะอันนี้คือคุณครูแนะนำไว้ว่า อย่าลืมนะว่าสัปดาห์ละสามครั้งครั้งละสามสิบนาทีนะครับ ต่อไป เป็นการตรวจสุขภาพนะครับอันนี้ คุณแนะนำเลยครับว่าอย่างน้อยนะครับให้พวกเราตรวจสุขภาพประจำปีนะครับปีละหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่เราจะได้ทราบว่า สุขภาพเราของเรานั้นเป็นไงบ้างน้ำหนักส่วนสูงสมส่วนกันไหม นะครับน้ำหนักเท่านี้ส่วนสูงเท่านี้นะครับส่วนการคำนวณหาค่าดัชนีมวลกายนะครับเดี๋ยวครูจะสอนอีกทีนึงนะครับแต่นี่คือเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีก่อนนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเราพบกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ